สวัสดีครับอยู่กับพวกเราทีมงาน 5 คู่สีจีโดนใจ by บิลลี่ครับสบายดีพี่น้องชาวลาวด้วยนะครับวันนี้ลุยกันต่อสำหรับ 5 คู่คัดพิเศษและก่อนที่จะไปลุยกันครับฝากแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แฟนๆท่านใดอยากจะเข้ามารับข้อมูลเพิ่มเติมไปเจอกันที่บิลลี่88ครับที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้ได้เลยจะสแกน QR Code หรือพิมพ์เข้ามาก็ได้ถ้าพิมพ์เข้ามาอย่าลืมใส่ตัวแอดนำหน้าด้วยนะครับเราไปเริ่มกันที่เกมคู่แรกกันก่อนครับสำหรับฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันไปดูเกมระหว่างไมน์05ประทะกับกลัดบักนะครับคู่นี้อันดับของทั้ง2ทีมมีความห่างกันครับเจ้าบ้านอยู่อันดับสุดท้ายเลยนะครับชนะได้เพียงแค่เกมเดียวส่วนกลัดบักชนะไป3จาก12เกมผลงานค่อนข้างที่จะมีความแตกต่างจากฤดูกาลก่อนพอสมควรคู่นี้เจอกันเจ้าบ้านชนะ4เสมอ5นะครับส่วนทีมเยือนชนะได้เพียงแค่ครั้งเดียวและทางฝั่งของกลัดบักไม่ชนะไมล์มาแล้ว9เกมติดแต่ผลงานของไมล์ช่วงหลังค่อนข้างหลุดครับชนะได้เพียงแค่เกมเดียวครับจาก5นัดหลังหลังจากนั้นอีก4เกมไม่ชนะเลยกำแพงเก็บได้เพียงแค่นัดเดียวจาก10เกมหลังครับส่วนทางฝั่งของกลัดบัก5นัดหลังมีสะดุดแพ้ซังเปาลีไปนัดเดียวนะครับภาพรวมเกมนี้ทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่างกลัดบักยังคงมีภาษีที่ดีกว่าเกมนี้กำแพงไปเพียงแค่ปอปอแน่นอนครับจิ้มไปที่กลัดบักเท่านั้นส่วนเกมคู่2ไปกันที่ฟุตบอลสเปนครับโอเบโดดวลกับมาโยกาโอเบโดเป็นทีมอันดับสุดท้ายนะครับแต่สถิติการเจอกันกับมาโยกาเมื่อไหร่พวกเขามักมีผลงานที่ดีเสมอครับเพราะส่วนใหญ่แล้วคู่นี้จบที่เสมอนะครับโดยที่ทางฝั่งของทีมมาโยกาในชนะได้เพียงแค่3จาก9นัดเท่านั้นผลงานของเจ้าบ้านอาจจะยังไม่ดีเพราะ5เกมหลังไม่ชนะเลยในขณะเดียวกันมาโยกาชนะไป2จาก5เกมหลังครับเกมนี้กำแพงไปที่เสมอยังขอมองไปที่ทีมรองอย่างเจ้าบ้านเกมนี้ยังมองว่าออกทรงเดิมคือการเสมอไปแบบไร้สกอร์ครับส่วนเกมคู่3นะครับขยับไปที่ฝรั่งเศสคู่ระหว่างโมนาโกจะไปเยือนบรัสซึ่งคู่นี้เจอกันส่วนใหญ่แล้วยังคงเป็นโมนาโกครับที่ทำผลงานได้ดีกว่าส่วนทางฝั่งของบรัสผลงาน5เกมหลังเพิ่งมาชนะได้2เกมล่าสุดส่วนทางฝั่งของโมนาโกฟอร์มหลุดแต่นัดล่าสุดเอาชนะปารีสมาได้เกมนี้กำแพงไปที่ปอปอแต่ยังขอมองไปที่ทางฝั่งของบรัสก่อนครับเพราะพวกเขาทำผลงานดีมาแล้ว2เกมติดส่วนเกมคู่3ครับลิวประทะกับมักเซยผลงานของคู่นี้มีความสำคัญเพราะแต้มติดกันเลยนะครับเจ้าบ้านลงสนาม3เกมล่าสุดชนะไปทั้งหมดครับไม่มีแพ้ส่วนทีมเยือน5นัดหลังสุดสถิติค่อนข้างดีแต่เกมนี้กำแพงมันออกมาเพียงแค่เสมอเท่านั้นจึงมองไปที่ทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างลิวก่อนครับส่วนคู่สุดท้ายมิดเดิลสโบดวลกับเฮาซิตี้เกมนี้ผลงานของมิดเดิลสโบยังคงเหนือกว่าและการเจอกันของทั้ง2ทีมก็ต้องบอกว่าเป็นมิดเดิลสโบครับที่เอาชนะไป3จาก5เกมหลังและดูจากฟอร์มล่าสุดแล้วมิดเดิลสโบยังคงมีภาษีที่ดีกว่าเกมนี้กำแพงปอปอจึงขอมองไปที่มิดเดิลสโบเท่านั้นครับและนี่ก็เป็นในส่วนของ5คู่สีจี๊ดโดนใจ by บิลลี่ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ